ครับพบกันอีกแล้วป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ วันนี้เราอยู่ที่ <coughs> แถวแถวน้ำมอมครับ งานปูยางครับ ปูยางวันแรกครับ ในรอบ3 เดือนครับ <laughs> ไม่มีงานครับโซนภาคใต้ครับช่วงนี้ครับ งานยากครับ กำลังเริ่มกันปูกันครับ ถนนกว้าง6 เมตรครับ ก็ปูพาดละ3 เมตรก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ กำลังเริ่มลั่นกันเลยครับ เตรียมเครื่องจักรกันอยู่ครับทีมงานครับ ใช้รถบดล้อยาง2 คันแบ็กดาวน์1 คันครับ นี่กำลังเพิ่งปูได้ครับประมาณ20 เมตรครับ ภาพอาจจะอยู่ย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ต้องขอประทานอภัยครับ นี่ครับความหนา5 เซนครับ เป็นระบบครับช่วงนี้ครับ จัดไปครับพี่น้อง ประมาณนี้ไม่มีงานจริงๆครับ นี่ปูแค่สายนี้อีก2 สายก็หยุดยาวครับไม่มีงานนะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเลยครับช่วงนี้ครับคือว่ายากครับ เป็นเกือบทุกบริษัทครับ โซนภาคใต้ครับ ใครที่มีงานโครงการเก่าๆอยู่ก็พอได้ทำอยู่ครับพอได้มีงานปูงานทำครับ อย่าว่าแต่งานปูเลยครับงานชุดหน้าดินงานเกรดก็ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ครับ เหนื่อยมากครับบางนี้ครับ โอ้ เป็นลายนิดหน่อยก็ต้องสาดครับเพื่อความสวยงามครับ ดูครับ รถก็มาจอดรอครับ2-3 คันแล้วครับวันนี้10 ล้อก็ไม่ค่อยได้วิ่งงานครับ
ไม้กวาดมาด้วยไม้กวาดไม้กวาดหลังรถ
ก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงครับไม่ค่อยมีงานนี้เงินกินก็จะไม่มีแล้วครับ <laughs> ว่าจะออกไปหางานอื่นทำแล้วครับ ถ้าอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้ภาระเยอะครับ ต่างคนต่างมีครอบครัวครับต้องใช้จ่ายเงินครับมาไม่ค่อยมีงานแบบนี้เงินเดือนก็ไม่พอใช้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ กับวัยรุ่นสร้างทางครับ ช่วงนี้ไม่มีงานจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนครับก็เป็นเหมือนกันครับ ครับ ติดขาหมดแล้วครับ เหนื่อยครับวางนี่ กว่าจะมีงานมาแต่ละที่ครับต้องดิ้นรนนะ นี่ครับ ชาวบ้านก็กำลังไปกรีดยางครับตัดยางครับหยอดน้ำกรดเก็บน้ำยางครับช่วงนี้ รอแบ็กดาวน์บนครับยัง เช็คสเปรย์น้ำตันครับยังเช็คกับร้อนอยู่ครับ บรรยากาศก็อยู่ในป่ายางแบบนี้ครับไม่ค่อยเท่าไรครับ เริ่มถอยมาแล้วครับดำที่สองครับ ดำหนึ่งได้ไม่ค่อยเท่าไรครับยางไม่ค่อยร้อนครับได้ประมาณ60 เมตรได้60-70 เมตรได้ นี่ครับแบกดาวกำลังเริ่มบดอัดอยู่ฝั่งโน้นครับ มาชมแบกดาวบดอัดกันครับ ช่วงนี้ เหนื่อยครับเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับเงินเหนื่อยกับทุกอย่างครับช่วงนี้ครับ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินครับ ไม่ค่อยได้ทำงานนานมันก็จะเบลอๆหน่อยครับ ตรงนี้ครับ <laughs> ตามสเต็ปครับ ถนน 6 เมตรครับ ปูพาดละ 3 เมตรครับ จัดไปครับ เบาๆ ครับ ระยะทางก็ประมาณโลหนึ่งครับ ถ้าไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะวิ่งกี่รอบครับ ถ้า 10 คัน รอบละ 10 คัน สองรอบก็ได้ประมาณ โอ้ เยอะมากครับ หนึ่งรอบถ้าวิ่ง 10 คันมันก็ได้ประมาณ 700 กว่าเมตรครับ เกือบ 800 ครับ ต้องมาดูกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิ่งกี่คันครับวันนี้ ว่าจะเอาหนึ่งรอบหรือสองรอบครับ ขึ้นอยู่ที่เถ้าแก่ครับ แบบนี้ รอลุ้นกันต่อไปครับ ไปแล้วครับ บดนวลนะครับ แบล็กดาวน์ครับ ไม่ต้องสั่นครับ แบล็กดาวน์คันใหญ่ครับ ไม่ทราบว่าภาพย้อนแสงมากไหมครับ แดดจ้าเลย ผมมองไม่เห็นเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องไปขับรถบดล้อยางต่อครับ ไม่มีเวลาได้ถ่ายครับ ไปครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วยดันๆ คลิปกันหน่อยครับ ขอบคุณผู้ติดตามที่รับชมกันมาตลอดนะครับ ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ